วันนี้เหมาะกับใครหลายๆคน เพอเพออาจจะเหมาะกับทุกทุกคน นี่ใครนะครับที่อยากมีคู่อยากมีแฟนต้องดู โอ้มันทำเป็นโอ้เหมือนไม่ค่อยสนใจ เพราะคนที่เราจะคุยด้วยในวันนี้นะครับเขาตามรอยของคุณวุ้นเส้น
ค่ะ
ได้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินความรักและการงานเขาเลยไปขอแฟนจากพระแม่ลักษมีนั่นเองและเขาบอกว่าขอให้ได้ก่อนปีใหม่
เราได้ไหมคะ
ได้ดิปะโถ
ทันเขาดาวอะสิ
มีเหรอจะไม่ได้
พี่หน่องต้องไปแล้วนะคะ
เขาไปที่ไหนกันนะ
เอ้าอยากรู้ใช่ไหม
เออ
ต่อสายหาคุณมุกเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ ไข่มุกค่ะ ชนันรัตน์อุดโทค่ะ
วันนี้แต่งตัวสวยสีชมพูมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เพราะมาวันนี้มาเตรียมตัวมาเล่าความปังของพระแม่ลักษมีค่ะ
โอ้ ย
ปีที่แล้วค่ะ ไปขอพรที่วัดไผ่เงินโชตนารามมาค่ะ ก็คือไปไหว้พระแม่ลักษมีค่ะ ซึ่งท่านก็คือโด่งดังในเอ่อเรื่องของความรัก ใครที่แบบอยากสมหวังในความรักก็คือต้องไปไหว้ท่านค่ะ
อ้าว และจริงใช่ไหมที่เราตามรอยของวุ้นเส้นไปเลย
ใช่ ใช่ก็คือด้วยความที่คุณวุ้นเส้นวิริฒิพานะคะเป็นคนสร้างแล้วก็ดาราเซเลบต่างๆก็แบบไปจนชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ไปตามบ้างเพราะว่าเราก็อยากสมหวังในความรักนะคะแล้วก็เลยแบบอ่ะลองไปตามดูแล้วก็ได้จริงๆค่ะ
เห็นผลไวแค่ไหนครับคุณมุก
อ่า
สามเดือนค่ะ
สามเดือน
สาม
สามเดือน
ได้เลยเห
เดือน
ก็คือ
รอ
แล้วก่อนก่อนที่จะไปขอเป็นโสดอยู่นานขนาดไหนครับ
ใช่ โสดไปประมาณหนึ่งปีค่ะ
หน้าตาแบบนี้โสดหนึ่งปี
น่ารัก
สวยน่ารักทำไมไม่มีคน
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มาจีบเนาะ
คุณมุกมีเพื่อนอีกไหมฮะ
อุ้ย อุ้ย
โห
อ่ามีมีเผื่อมาทางนี้บ้างไหมคะพอดีมีคนโสดอะค่ะ
อุ๊ย ลองไปไหว้พระแม่ลักษมีดูค่ะ
เออ
นี่วัดไผ่เงินโชตนาราม
สามเดือนได้เลย
อ่า
และช่วงที่ไป
นะ
อ๋อ
ขอนี่คือช่วงเดือนไหนนะครับ
กันยายนปีที่แล้ว
อ้าวก็แปลว่าปีใหม่เลยดิได้แฟนเลยเหรอ
ใช่ช่วงธันวาค่ะช่วงประมาณธันวา
อุ๊ยของขวัญปีใหม่
เราก็อยากมีแฟนแบบเขาดงเขาดาวด้วยอะไรอย่างนี้
เอาว้าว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 ทำไมล่ะ
ใช่ก็เลยได้ได้ของขวัญจากพระแม่ลักษมีเลยค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ถามตรงๆว่าวันที่ไปขอเนี่ยพูดว่ายังไง
ก็คือขอคำอธิษฐานนะคะก็จะเป็นขอให้มีแฟนภายในปีนี้ค่ะทริคก็จะบอกว่าชื่อเราเป็นใครชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็ขอพรเรื่องอะไรแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอพรได้แค่หนึ่งข้อเท่านั้นค่ะ
ครับ
อ๋อต้องบอกสเปคไหมครับ
บอกค่ะก็คือมี list ไปเลยว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็โชว์ reference ให้ท่าน
อุ้ย
ผมมีเล็บด้วย
มีเล็บด้วย
แล้วเอาเล็บใครไปให้พระแม่ดูอะคะ
<laughs> เจ็ดละกันค่ะเจ็ดพิพัฒน์
โอ้
อ๋อ
แล้วตรงปกไหมคะซิส
ก็ตรงค่ะตรงประมาณนั้น
ได้
โหอยาก
เลย
อ๋อ
เห็นเลยอ่ะ แล้วหนุ่มคนนี้ของคุณมุกที่หน้าเหมือนเจดเนี่ย
หนูก็งงว่าเสียดายแล้ว
ไปเจอที่ไหนเจอได้ยังไงฮะ
จะรู้จักกันผ่านเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอะค่ะใช่
คือเป็นคนใหม่เข้ามาในชีวิตเลยใช่ไหมไม่ใช่
ใช่เป็นคนใหม่เป็นคนใหม่เลย
โอ้ เขารู้ไหมครับว่า คุณมุกเนี่ยไปขอกับพระแม่ไว้
ไม่รู้ค่ะแล้วพอพอมุกบอกว่าเนี่ยไปขอแฟนมาแล้วทีนี้ประมาณปีใหม่ก็พาเขาไปไหว้พระแม่อีกทีค่ะ
คือเอาไปให้ดู
ใช่เอาไปให้ดูว่าใช่คนนี้หรือเปล่าคะพระแม่
อ่า
ที่เราให้มาใช่หรือเปล่าอะไร
แล้วท่านพระแม่ตอบมาว่าไงครับ
ตอนแรกก็บอกว่าลองดูไปถ้าใช่ก็ใช่
อ๋อ เอาแล้วคุยรู้เรื่องแล้ว แล้วเขาดูแลเราดีไหม
ก็ดูแลดีค่ะตามใจทุกอย่างอยากอยากกินอะไรอยากไปไหนก็ไปหมดค่ะ
นี่คืออยู่ในสเปคที่เราเขียนตอนไปบอกด้วยหรือเปล่า
พาไปหมดเลย ก็อยู่ด้วยเพราะว่าเราชอบเราเป็นคนแบบอยากได้อะไรก็ก็ก็อยากมีคนตามใจอะไรอยากมีคนดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นับจากนั้นมาเนี่ยคุณมุกได้ไปขออะไรเพิ่มจากพระแม่ไหมฮะ
ก็สวดมนต์ถือศีล ปกติก็ทำอาชีพแบบนายหน้าอสังหาค่ะก็ขอยอดขอยอดขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับแล้วสำเร็จไหมครับ
ยอดขายนะคะมุกขอไปหลักแสนนะคะมุกก็ได้แสนกลับมาเลยค่ะก็คือแบบได้ไวมากได้ยอดในในต่อเดือนนะคะ
ต่อเดือน
คือได้
โอ้โห
ใช่ใช่
ต้องชัดเจน
ซึ่งหลักแสนที่คุณมุกขายนี่คือเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งแสนภายในหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย
อันนั้นเรียกว่าร้านเถอะ
อืม
และเห็นว่ามีงานรีวิวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะเป็นรีวิวด้วย
อืม
ค่ะงานก็เข้ามาฉ่ำอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ยต้องไปงานต่อ
อ่า
อ่ามีโอกาสแล้วบอกมาเลยว่าให้คนติดตามช่องไหน
เลย
ก็ Facebook Mickey Mook นะคะ ไอ จี Mickey Mook แล้วก็ TikTok Mickey Review ค่ะ
ค่ะ โอเค
โอ้โห
โอ
ครบ
ฝากด้วยนะ
้
ทุกช่องทาง
คะ
อ่าไหนๆก็ไปถึงมิกกี้แล้วก็อย่าลืมมิกเบนซ์ Channel ด้วยนะครับ
อย่าลืมไอ
แม่
จี ดอมไทยรัฐด้วยนะครับ คุณมุกฮะมีทริคในการไปขอพระแม่ลักษมียังไงบ้างครับ
รักคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งตอบอันนี้ถามให้ตัวเองหรือถามให้ใคร
ก็
ถามเผื่อเพื่อน
เพื่อนชื่อดอม
เอ่อ
ยังไงครับ
มีทริคยังไงครับคุณมุก
มุกนะคะก็จะสวดมนต์อ่าพระแม่ลักษมีก่อนนอนค่ะแล้วก็ เวลาจะไปขอพรก็ต้องจริงๆจะงดเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ
โอ
ก่อนที่จะไปข้อพรก็ก่อนตอนขอพรก็จะไหว้พระพิฆเนศก่อนแล้วก็ไหว้พระแม่ลักษมีตามค่ะ
แล้วเวลางดเนื้อสัตว์งดกี่วันก่อนที่จะไปขอครับ
แล้วก็ขอพรแค่ หนึ่งวันค่ะ
อ่า
แล้วก็ทริคอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นการถวายบุญให้แก่ท่านก่อนค่ะแล้วค่อยขอพร
จดอะไรอ่ะ
ไปบอกเพื่อนไง
ไปบอกเพื่อน
บอกเพื่อน
ไปบอกเพื่อนไง
อ๋อบอกเพื่อนบอกเพื่อน
อืม
งานละเอียด
อืมไปบอก
งาน
งานละเอียด
เพื่อน
ละเอียด
ครับงานละเอียด
อืม
เดี๋ยวคงมีเพื่อนเขาด่าแล้วเนาะ
เออบอกเพื่อนเนาะ
อ่ะยังไงก็ขอให้สมหวังมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณมุกครับ
ขอบคุณครับคุณมุกคร
ขอบคุณนะคะ
ั บ
ขอบคุณนะคะ และใครที่อยากจะสมหวังทีมงานเราค่ะ ได้พาไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ ที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะคะ พร้อมบอกทริคเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดไผ่เงินโชตนารามค่ะ เพราะที่นี่นะคะ ใครมาก็จะสมหวังได้รับความปังกันรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักค่ะไปเราไปมูกัน
มาหาพระแม่ลักษมีทั้งทีนะคะ ก็ต้องแต่งตัวสีชมพูกันสักหน่อยละค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อของสักการะกันได้ที่วัดเลย โดยเครื่องสักการะก็จะมีพร้อมทั้งดอกบัว น้ำ นม และที่สำคัญมีสร้อยมุก ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่พระแม่ลักษมีท่านโปรดปรานมากที่สุดด้วยละค่ะ แนะนำให้เป็นสร้อยมุกสีชมพูนะคะ ซึ่งเป็นสีประจำตัวของพระแม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ แนะนำให้ถวายผลไม้มงคล ห้า ชนิด แต่ถ้าขอเรื่องความรักโดยเฉพาะแล้วก็แนะนำให้ถวายเป็นแอปเปิลแดง เพราะเชื่อกันว่าผลไม้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความหลงใหลค่ะ เมื่อขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็ให้ไปไหว้พระประธานตรงกลางก่อน จุดธูปสามดอก จากนั้นไปไหว้พระพิฆเนศพร้อมจุดธูปอีกเก้าดอกเพื่อเบิกทางกันก่อนเลยและหลังจากนั้นนะคะ ค่อยมาไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีกัน วิธีไหว้ก็คือจุดธูปอีกเก้าดอกค่ะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถาบทสวดบูชาพระแม่ลักษมี บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจนเลยนะคะ ที่สำคัญอธิษฐานขอพรเพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ถ้าขอคู่แล้วก็บอกไปให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้ามีรูปอ้างอิงอยากได้แบบไหนอยากได้ใครก็โชว์พระแม่ไปเลยค่ะแต่ถ้าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการงานแล้วก็ให้เตรียมกระเป๋าสตางค์หรือแอปธนาคารก็ได้ แล้วไปลูบที่มือพระแม่สามครั้ง เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยให้พระแม่ลักษมีประทานพรและโชคลาภมาให้เราค่ะ
ใครที่ดูอยู่แล้วทำตามนะคะ รับรองเลยค่ะ รอรับความปังกันไปได้เลย อย่าลืมทำตามนะ